สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเปิดกล่องแล้วมารีวิวโปรเจคเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ Fengmi Cinema 2 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็ความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 4K แท้เลย ตัวจอเขาสามารถฉายได้ใหญ่ถึง 150 นิ้วนะคะ แต่ว่าเราแนะนำอยู่ที่ไม่เกิน 120 นะคะ เพราะความสว่างเขาจะอยู่ที่ 2,200 ANSI Lumen ถ้าเกิดห้องที่สามารถควบคุมแสงได้เนี่ย ก็แนะนำตัวนี้เลยเพราะราคาเขาค่อนข้าง ย่อมเยาวนะคะ คือไม่สูงมากถ้าเทียบกับคุณภาพ ซึ่งให้คุณภาพที่ดีมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันค่ะ เปิดกล่องมาแล้วนะคะ ก็จะมีคู่มือให้มาด้วยนะคะ ตัวกล่องเขาก็ค่อนข้างที่จะ protection ตัวเครื่องเนี่ยดีทีเดียว อันนี้เป็นตัวเครื่องนะคะ แล้วก็จะมี สาย power แล้วก็ remote control remote ของเขาเนี่ยจะเหมือนตัว Fengmi 4K Pro เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วนะคะ ก็รูปร่างนะคะ หน้าตา layout ของเขาเนี่ยจะเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้เลยนะคะ ก็คือว่าตรงนี้จะเป็น เซ็นเซอร์2ด้านนะคะ แล้วก็จะเป็นที่สำหรับฉายภาพตรงนี้นะคะ ที่แสงออก ก็มีปุ่มเปิดปิดด้านนี้นะคะ ลำโพงจะอยู่ด้านหน้าเครื่องนะคะ ลำโพง แล้วก็ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นที่ระบายความร้อนนะคะสองฝั่งเลย นะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ พอร์ตของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นตัว power นะคะ มี HDMI ให้ 3 ช่องนะคะ มี หนึ่งนั้นเป็น ARC นะคะ มี 2 USB มี 1 AV out นะคะ แล้วก็มีเป็น optical แล้วก็มีสำหรับเสียบสายแลนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเปิดดูกันค่ะว่าด้านในเนี่ยหน้าตาเขาเป็นยังไง แล้วก็มาดูประสิทธิภาพกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ Connect Wi-Fi เรียบร้อย แล้วก็เขาจะขึ้นมาให้ว่ามี new version เราก็อัปเดตก่อน เดี๋ยวเราอัปเดตเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอัปเดตกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็น Feng OS นะคะ ซึ่ง จะมีเมนูให้มา 2 ภาษาก็คือเป็นภาษาจีนแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เมนูอะไรบ้างหลักๆ อันนี้จะเป็น Keystone นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะปรับตัวจอได้ในกรณีที่ อย่างในตัวอย่างเนี้ยค่ะ ก็จะไม่ตรง จอทีเดียวเราก็สามารถเลื่อน โอเค เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูนะคะ ตรงนี้ก็เลื่อนง่ายเลยนะคะ ก็สามารถเลือกได้ทั้งเป็น 4 จุดแล้วก็เป็น 8 จุดนะคะ เดี๋ยวลองมาดูเป็น 8 จุด จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะคะ ก็สามารถที่จะปรับตรงนี้ได้นะคะ ขอเลื่อนไปดูเมนูอื่นให้ อย่างเช่น image focus นี้ก็คือในกรณีที่ ตัว ซ้ายกับขวาค่ะ เกิดดูแล้วตัวอักษรเราเห็นว่ามันเบลอนะ เราสามารถเลื่อนไปได้เรื่อยๆเลย ถ้าทางซ้ายนะเราก็เลื่อนไปเรื่อยๆจนกว่าจะชัดนะคะ ทางขวาก็เช่นกันถ้าเราดูแล้วชัดแล้วเราก็สามารถออกจากเมนูนี้ได้นะคะ ก็ตอนนี้เรา connect net ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับ System นะคะ สมมุติในกรณีที่เราต้องการ เปิดนะคะเครื่องมาปุ๊บ เปิดตัว Apple TV เพราะอันนี้เชื่อมกับ Apple TV เปิด Apple TV เราก็สามารถที่จะเปิดตัวเครื่องได้อัตโนมัติเลย เราก็มาเซตกันตรงนี้นะคะ หรือเวลาเราปิดตัว Apple TV ก็สามารถที่จะปิดตัวโปรเจคเตอร์ได้อัตโนมัติเช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะมีให้เลือกได้นะคะ เราสามารถเลือกเป็น Custom ได้เช่นกันนะคะ ก็เซตค่าความสว่าง Contrast อะไรตามที่เราต้องการได้เลย อันนี้แนะนำในกรณีที่สมมุติว่า เราอาจจะไม่ได้ให้ค่าที่เป็นค่า Fix ให้นะคะ เพราะว่าต้องอยู่กับสภาพแวดล้อมของห้องด้วยว่าความสว่างในห้องเป็นอย่างไรนะ มีแสงเข้าไหม นะคะ ก็สามารถปรับตามที่เราชอบได้เลยค่ะ นี่สามารถเลือกได้นะคะ อย่างเช่นในกรณีที่ว่าเราต้องการที่จะ ซูมเข้าออกได้ สามารถที่จะเลือก ขยับขึ้นไป ขึ้นลงซ้ายขวาได้นะคะ ซึ่ง ตัวเก่านี้ไม่สามารถทำได้นะคะ อันนี้ output นะคะ เราสามารถเชื่อมบลูทูธต่างๆได้นะคะ ในกรณีที่เราต้องการ cast ภาพจากมือถือจาก iPad ก็สามารถที่จะ cast ออกไปได้เลย หรือว่าจะผ่านกับตัว TV Box ที่เราต่อก็ได้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูประสิทธิภาพของตัวภาพแล้วกันนะคะ ว่าจาก ตัวเครื่องนี้ค่ะ เป็นอย่างไรบ้าง ที่เห็นนี้เป็นภาพที่เปิดจากตัว YouTube นะคะ ก็จะให้เห็นความสดของสีเขานะคะ ที่เราไม่ได้เปิดหนังให้ดู เพราะว่าหนังบางเรื่องเนี่ยเขา mood and tone เขาจะออกเป็นแนว ทึมๆมืดๆนะคะ ก็จะไม่ได้เห็นประสิทธิภาพของเครื่องอย่างเต็มที่นะคะ นี่ให้ดูว่า เขาให้ความสว่างนะคะ แล้วก็ให้สีที่ สดทีเดียวค่ะ ตอนนี้เราปิดไฟนะคะ ในห้องก็จะเห็นค่อนข้างชัดนะคะ เราใช้คู่กับจอ XY Screen นะคะ ที่สำหรับตัว Ultra Short Throw โดยเฉพาะเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองเปิดไฟดูนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ค่ะ ตอนนี้ก็เปิดไฟในห้องแล้วนะคะ ก็จะค่อนข้างสว่างนิดนึงนะคะ ก็ยังเห็นภาพ ชัดอยู่ค่ะ ก็ถ้าท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ